สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะคลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงใช้และชอบประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะทุกคนเดือนเกิดของมิวนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นอ่าเดือนที่เป็นหน้าฝนด้วยนั่นเองนะคะแต่จะมีอะไรที่มิวชอบใช้แล้วชอบแล้วก็มีตลิดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ชอบบ้างนะนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนเริ่มกันที่งานเบ็ดเตล็ดก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าของที่มันไม่ใช่สกินแคร์ที่เรารีวิวกันนั่นเองนะคะก็จะเป็นเพลงนั่นเองนะทุกคนแน่นอนว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ Blackpink เขาออกซิงเกิลมานั่นเองซึ่งทางเราก็คือชอบมากเลยค่ะก็จะเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Pink Venom นั่นเองนะทุกคนออกมาครั้งแรกก็คือแบบฟังวนไปนะเพราะว่าชอบมากแล้วก็ comeback ในรอบสองปีด้วยนะคะทุกคนของ Blackpink นั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นติ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าชื่นชอบในตัวของน้องลิซ่านะคะแล้วก็ทั้งทั้งทั้งวงแหละทุกคนแต่จริงๆแล้วก็ภูมิใจในตัวแบบน้องลิซ่าที่เป็นคนไทยนี่เองนะทุกคนแบบแล้วร้องดีเต้นดีเพลงดีทุกอย่างแล้วคำแปลก็ดีมากๆด้วยนี่นะคะฟังจนแบบว่าเออเกือบจะเต้นได้แล้วแต่ว่าก็แบบงูปลาปลานั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเพลงแบบที่ออกมาตอนท้ายๆของเดือนแต่ว่าเราชอบมากเลยเราพูดเป็นเพลงแรกนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะชื่อว่า My Angel นะคะของ Illslick นั่นเองนะคะอยู่ดีก็คือแบบชอบเพลงของเขาซะงั้นนะคือคือเป็นแฟนคลับของ Illslick อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งเคยมาฟังเพลงนี้นั่นเองคือมันอยู่ดีมันก็เปิดขึ้นมาใน playlist นะทุกคนก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเออชอบนะทุกคนเป็นเพลงเป็นจังหวะที่เหมือนแบบเขาไม่รู้เรียกจังหวะอะไรแทงโก้หรอหรือสักอย่างนะทุกคนแล้วเขาก็มา แรปกันแล้วก็บอกว่าความหมายเขาก็จะเป็นประมาณว่าเราเหมือนชอบคนที่สูงกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบอยากจะตะกายไปถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยเธอต้องเป็นฝ่ายลงมาหาฉันนั่นเองนะคะทุกคนเออก็เป็นประมาณนี้นะคะเพลงของศิลปินที่มีแบบเพิ่งมาชื่นชอบแล้วก็รู้จักในเดือนนี้นั่นเองนะคะก็จะเป็นของน้อง ซาร่าซาโรลานั่นเองหรือว่าซาร่าซาโรลานั่นเองนะคะทุกคนคือน้องเขาน่ารักมากทุกคนเขามองแล้วเหมือนไม่ไม่ได้ผู้หญิงเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งซนๆอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักนั่นเองนะคะแล้วเพลงที่มิวชอบก็จะเป็นเพลงเอาใจลงไปเล่นนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นเพลงที่ทำให้ได้รู้จักกับน้องเขานั่นเองนะแล้วก็เลยติดตาม IG ติดตามเพจมาตลอดเลยนี่ค่ะตั้งแต่ฟังเพลงนี้นั่นเองแล้วก็พอนึกย้อนพอไปดูคลิปเก่าๆที่เขา cover ไว้อะก็คือเป็นเพลงที่เราฟังมาผ่านๆโดยที่ไม่รู้ว่าใครร้องแต่ก็คือน้องเป็นคนที่ร้องนั่นเองนะทุกคนก็คือน้องน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าไปดู IG เขาไปดูไลฟ์เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นกันเองแล้วก็น่ารักกับแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะเพลงที่สี่นะคะชื่อว่าเพลง White Gold Diamond Ring นะคะไม่รู้ว่าใครร้องตัวหลักแต่ว่าคนที่มา featuring ด้วยก็จะมีแพทริกนะคะแล้วก็ยังโอม F Hero แล้วก็มีอีกสองคนนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดน่าจะมา feat กันถึงห้าคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แต่ละคนก็ร้องเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็เป็นทำนองที่แบบว่าผู้ชายที่แบบเพรียบพร้อมนะที่แบบพร้อมจะแต่งงานพร้อมจะมอบ White Gold Diamond Ring ให้เธอนั่นเองทุกคนก็เป็นผู้ชายที่แบบ เออดูมีตังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พร้อมที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนึงแล้วนั่นเองนะคะ เป็นวัยที่พร้อมแล้วนี่ที่ชอบก็เพราะว่ามีแพทริกด้วยหนึ่งนะชอบเสียงแพทริกมาก แล้วก็มีทั้งยังโอม แล้วก็เอฟฮีโร่ขึ้นมา featuring ด้วยกัน แล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนั่นเองค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนไปลองฟังกันนั่นเองนะ คือเพลงที่มิวชอบในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดของในห้องน้ำกันบ้างแล้วนะคะ ตัวแรกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมิวจะขึ้นรูปให้ดูกันเนาะเพราะว่าเอาออกมามันจะอ่าเลอะเทอะนะคะ ก็จะเป็นสบู่ล้างมือนั่นเองนะทุกคน แต่จำไม่ได้ว่าของอะไร น่าจะคิเรอีมั้งเขาปกติโฟมล้างมือเป็นที่แบบเป็นโฟมออกมาล้างเสร็จแล้วมันจะแห้งใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยไม่แห้งเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าผิวดูชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมสะอาดดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยชอบตัวนี้นั่นเอง ซื้อมาเป็นแบบซองแล้วก็มาเติมใส่ตัวกดที่เรามีอยู่แล้วนะทุกคนก็จะประหยัดไปอีกนิดหนึ่งนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะทุกคนของ Be Nice นั่นเองนะคะ เป็นสีชมพู เป็นรุ่นที่มีกลิ่นน้ำหอม อะไรสักอย่างผสมอยู่ทุกคนคือมิวแบบนึกอยู่แล้วมันคือน้ำหอมอะไรว่าเหมือนเคยได้กลิ่นแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นสี สีชมพูไหมหรือยังไงก็จำไม่ได้นะทุกคนไปลองดมกันดูนะของกลิ่นนี้นั่นเองนะถ้าใครซื้อมานะแล้วก็ปรากฏว่าถูกใจมิวอีกเช่นเดียวกันนะเพราะว่าหลังอาบน้ำนะรู้สึกว่าทางห้องน้ำก็คือหอมเป็นกลิ่นนี้เลยนั่นเองนะก็ ห้องน้ำใครมีกลิ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง เอาครีมอาบน้ำที่มันมีผสมผสมของน้ำหอมอย่างเงี้ยลองไปใช้อาบน้ำดูนะคะหลังอาบน้ำก็คือจะกลิ่นหอมไปทั้งห้องน้ำเลยนั่นเองสกินแคร์นะทุกคนเริ่มกันที่น้ำตบจะเป็นของตัวนี้นะคะพีมาเนตมิวเคยรีวิวไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งนั่นเองที่แต่งหน้าไปด้วยทุกคนตัวนี้ก็คือเลิศมากชอบมากนะคะตั้งแต่แพ็กเกจเขาแล้วที่แบบมีความเรืองแสงอย่างนี้แล้วก็กลิ่นเขาค่อนข้างที่จะหอมหอมแบบสะอาดสะอาดนะคะนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเนื้อเขาค่อนข้างที่จะบางเบาเหมือนน้ำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนน้ำเปล่าขนาดนั้นนะทุกคนเป็น น้ำตบที่เราตบหน้าไปแล้วรู้สึกว่ามันยังมีความอ่ามันมันไปทำปฏิกิริยากับผิวนั่นเองนะคะก็รู้สึกว่าอ่าผิวหน้าดูนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะได้ลองก็คือชอบเลยนะคะของตัวนี้นั่นเองนะคะมาในปริมาณหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนั่นเองนะคะทุกคนใช้ได้แบบ จะเป็นก็เป็นเดือนละมั้งก็ยังไม่หมดเลยนี่นะคะตัวนี้ Garnier Bright Complete Anti Acne นั่นเองนะคะ ขวดสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีวิตามินซีมี salicylic acid แล้วก็ niacinamide แล้วก็ เอ เอช เอ เนี่ยนะคะคือเขาทำส่วนผสมมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยแล้วเอาจริงถ้าใครไม่อยากใช้เซรั่มหรือว่าครีมเยอะๆก็คือใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะใช้แล้วสิวไม่ค่อยขึ้นจริงแต่ว่าก็มีรอยบ้างอะไรเงี้ยนิดนึง มันทำให้ผิวดูกระจ่างใสไกลสิวแล้วก็รอยสิวอะไรเงี้ยดูลดลงนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ง่ายมากๆแค่แบบบีบแล้วก็ เอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ครั้งละหยดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเช้ากับเย็นหรือว่าถ้าใครสะดวกใช้แค่ตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้ได้ค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะสำหรับตัวการนิเย่ตัวนี้นะคะเขามาในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะทุกคนคือมันจะเหมือนแอมพูสีเหลืองทุกคนที่มาเป็นแคปซูลนะแต่นั่นคือเข้มข้นมากแต่เนี้ยคือเหมือนรองลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนื้อเขาจะบางเบากว่าแล้วเขาก็จะเกลี่ยง่ายกว่านั่นเองนะคะทุกคนแต่กลิ่นอะไรเงี้ยก็เป็นการนิเย่ไปเลยนั่นเองนะแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ไม่ได้แสบแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะดูเห็นผลนะทุกคนดูหน้าดูกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือน รอยสิวต่างๆนั่นเองนะคะทุกคนก็คือใช้หนึ่งได้ถึงสี่นะคะทุกคนไปลองดูกันนะคะของการนิเย่ค่ะขวดสีฟ้านะทุกคนถ้าใครเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยลองดูนะคะเมคอัพกันบ้างนะทุกคนจะบอกว่ามีเยอะมากๆเลยครบ category ที่เราแต่งหน้าเลยทีเดียวนะคะเริ่มจากรองพื้นนะคะเดือนนี้มีสองตัวนะคะนั่นก็คือที่มิวรีวิวไปแล้วนะก็จะเป็นของ L'Oreal True Match นะคะ Super Blendable Foundation นะคะสี ซี สี่จุดห้า อันหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นของ Sacha Nu Skin Foundation นะคะอีกอันหนึ่งนั่นเองเป็นนี้เป็นเบอร์สามนะคะที่ชอบสองตัวนี้ก็เพราะว่าเนื้อเขาดีนั่นเองนะคะแล้วก็ปกปิดดีคุมมันดีแล้วก็ติดทนอยู่ทั้งวันจริงนะคะแต่ว่าตัว L'Oreal นะคะเขาก็จะเกลี่ยง่ายกว่าตัวนี้นั่นเองนะคะแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่านะถ้าใครแบบเออผิวไม่ได้แพ้ง่ายแต่ว่าอยากได้รองพื้นปกปิดติดทนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองตัวนี้ดูนะคะทุกคน ชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็พกพาไปไหนได้สะดวกด้วยแล้วตัวนี้ก็คือเกลี่ยง่ายจริงทุกคนแบบว่าของ L'Oreal คือมิวเพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกไงแล้วก็พอใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอามันเกลี่ยแบบง่ายจริงๆโดยที่ใช้นิ้วมือเกลี่ยเหมือนสกินแคร์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะคะถ้าใครไม่อยากเปื้อนมือก็ใช้เป็นพัฟ cushion ก็ได้ช่วงนี้มิวชอบใช้เป็นพัฟ cushion มากมันจะแบบเกลี่ยง่ายเกลี่ยไวมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปชุบน้ำเหมือนฟองน้ำที่เราเคยใช้ในเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้เองนะคะแต่ว่าสีเขาจะเข้มกว่าหน้ามิวนิดนึงนะคะมิวก็เลยเอาสองตัวนี้มาผสมกันทุกคนแล้วก็เป็น combination ที่ดีงามมากๆเลยนะสีตรงเกลี่ยง่ายติดทนคุมมันนะคะเป็นแบบ เลิศนะคะทุกคนใครมีงบน้อยแต่อยากได้ความติดทนก็ลองตัวนี้ดูนะคะแต่ตัวนี้อาจจะแอบเกลี่ยยากนิดนึงมิวแนะนำว่าตัวนี้ใช้คู่กับพัฟ cushion ดีสุดนะคะก็ป้ายไปที่ใต้ตาตามจุดต่างๆก่อนแล้วค่อยเอาพัฟ cushion เนี่ยตบๆเกลี่ยๆดูนั่นเองนะคะไม่ต้องใช้ฟองน้ำชุบน้ำทุกคนมิวคิดว่ามันเป็นคราบนะตาหลังปืนมันจะเป็นโทนเหลืองสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะ oxidize ไวมากทุกคนมันจะเป็นออกสีเข้มขึ้นเป็นสีโทนชมพู นะคะเออแต่ว่าพอมัน oxidize ปุ๊บมันก็มันไม่ได้มันก็ไม่ได้สีเท่ากับผิวมิวอะไรขนาดนั้นนะมันก็ยังแบบมีความขาวนิดนึงแต่ก็ใช้ได้นะนะคะทุกคนนี่ไปลองดูงานแป้งนะคะมาทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับเลยทีเดียวแป้งพับก่อนแล้วกันเนาะจะเป็นตัวนี้นะคะ Sasi Magic Glow Foundation Powder นั่นเองนะคะทุกคนที่มิวเคยรีวิวไปแล้วก็คือดีงามมากๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วก็ไม่คิดว่าเออสิ่งที่เราได้แลกซื้อมามันจะดีขนาดนี้นั่นเองนะคะทุกคนไปดูรีวิวย้อนหลังกันได้นะผิวสวยเล่นแสง glow ของจริงนะคะแล้วก็ติดทนคุมมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวคือเกินราคากว่าที่เรา จ่ายไปเนี่ยทุกคนอันนี้คือแลกซื้อมาในราคาหลักสิบเท่านั้น แต่มิวไปเช็คดูนะในออนไลน์ต่างๆก็คือราคาหลักสิบนะเก้าสิบเก้าบ้างหกสิบเก้าบาทบ้างอะไรเงี้ยทุกคนโอ้แล้วก็ประสิทธิภาพดีงามมากแล้วก็สีเบอร์ศูนย์สามเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเข้ากับผิวมิวมากเลยนะอืมไม่ไม่ต้อง contour เพิ่มอะถ้าแบบแต่งวันปกติก็คือทากดกดแป้งไปได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาด้วยซ้ำเนี่ยทุกคนก็สามารถปกปิดได้แบบดีแล้วก็ผิวเนียนสวยเล่นแสงดีงามมากเลยนะคะแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาก็ติดทนกันน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าความติดทนของมิวเคยไปเช็คดูแล้วนะก็ติดทนอยู่แบบ ห้าหก ชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเลยนะแต่ว่าแต่ช่วง T-zone ที่มันถูกับแมสอะไรเงี้ยแล้วก็เหงื่อออกมันก็จะหลุดไปตามแบบสภาพนั่นเองนะทุกคนเพราะผิวเรามันนั่นเองนะแต่ส่วนช่วงแก้มช่วงตรงนี้บริเวณเนี้ยก็คืออยู่ครบเลยนั่นเองนะคะก็เลิศง่ะเลิศมากนะใครหาแป้งถูกและดีนะก็ลองซาสีตัวนี้ดูนะคะทุกคนชอบมากแป้งฝุ่นที่มิวยังไม่ได้รีวิวแต่เดี๋ยวจะทำแบบคลิปแยกกันแล้วกันเนาะจะเป็นแป้งฝุ่นจากจีนทุกคน <laughs> เป็นของเลยนะลาเมล่าหรอ Makeup Powder นะคะทุกคนตัวเนี้ยบอกว่าถ้าใครเป็นคนผิวแพ้ง่ายต่างๆเนี่ยก็ชั่งใจไว้นิดนึงก็แล้วกันอันนี้มิวก็ไม่ไม่ทราบนะคะว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าภาษาเขาเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะทุกคนแล้วก็เขามาแบบตลับแบบเนี้ย แล้วความกล่องเขาก็มีกล่องเขานะทุกคนอันเนี้ยมิวได้มาในราคาที่หนึ่งแถมหนึ่งแบบร้อยบาทเท่านั้นเองก็ตกละห้าสิบบาทนะคะรวมค่าส่งเป็นร้อยสามสิบเก้า คือมันใช้ดีจริงนะทุกคนเออนะคะก็คุมมันอะไรโอเคได้ดีเนื้อแป้งเนี่ยละเอียดแล้วก็มีสองสีนะคะมิวก็เลยเอามาทั้งสองสีเลยเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองก็แล้วกันเนาะที่มิวใช้มาสักแป๊บหนึ่งนะนี่ เนื้อแป้งจะเป็นสีชมพูนะคะเบอร์หนึ่งจะเป็นโทนขาวอมเหลืองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ มีพับค่อนข้างแบบให้มาก็ ใช้ได้ดีนะคะแต่ว่า ตลับมันเล็กไปนิดนึงก็เลยทำให้แบบเวลาใช้คู่กับหน้ามันอาจจะดูเล็กอาจจะต้องปะปะหลายทีนิดนึงแต่ว่าหลังทาก็คือนวลเนียน สมใจมากๆเลยนะคะแล้วก็คุมมัน แล้วก็ล็อกเครื่องสำอางได้ดีด้วยเขาบอกเขาเคลมไว้ว่าเป็นแป้งล็อกเครื่องสำอางทุกคนไปโดนตกในโฆษณาในเฟซมานะคะแล้วก็ลองทักเข้าไปแล้วก็เออโอเคพอใช้แล้วก็ดู matte ขึ้นเห็นไหมดูหน้าเออแล้วก็ซับมันดีนะคะทุกคนตัวนี้นะแต่ว่ามิคิดว่า คุมมันไม่เท่าแป้งปอนโกลสีชมพูนั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่อ่ะเป็นตลับพกพาง่ายอะไรเงี้ยพาไปต่างจังหวัดได้เลยนั่นเองนะคะถ้าใครอยากได้แป้งที่แบบเป็นตลับแป้งฝุ่นเป็นตลับแบบนี้นั่นเองนะคะงานคิ้วนะคะทุกคนต้อง ยกให้ของเมลินดาคู่นี้เลยนั่นเองนะคะนี่อันนี้เมลินดาไฮโบร รุ่นนี้นะคะที่เป็นสีนูดๆแบบนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ทำผมสีอ่อนก็เลย เลือกเอาสีคิ้วที่มันอ่อนๆมานะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเป็นสีน้ำตาลทองๆนะทุกคนจะไม่ค่อยเห็นเลยอะเพราะว่าต้องฝนๆนิดนึงนี่เห็นไหม มันอาจจะอ่อนกว่าสีคิ้วเราไปนิดนึงนะคะ แต่มันก็ทำให้ขึ้นโครงได้ดีไง ต้องใช้คู่กับมาสคาร่าที่มันมีสีอ่อนนะคะ ก็จะเป็น Color Freak Bow Color Mascara นั่นเองนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งอันนี้ของเมลินดาทุกคนใช้ดีนะ เนื้อเขาปัดดีมากเลย แล้วก็ขนแปรงเขาค่อนข้างที่จะแบบปัดคิ้วได้ดีอะทุกคน มันไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็ช่วยให้ขนคิ้วแบบตั้งฟูแบบนี้ด้วย อันนี้คือมิวก็ใช้มา แล้วก็เขาพอเขาแห้งอะเขาจะกันน้ำด้วยนะทุกคนทั้งสองตัวเลย ดีงามมากนะคะ ไปลองดูใครสีผมอ่อนสีทอง สีเขียวอมทองอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะโทนสีทองของเมลินดาเนี่ยทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งทั้งสองเบอร์เลยเป็นของเมลินดาเช่นเดียวกันทุกคน จริงอ่ะชอบใช้มากๆเลยช่วงนี้ก็จะเป็น glitter นะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะ เป็น glitter แบบจิ้มจุ่มแบบนี้นั่นเองนะ จริงอ่ะมิวทำจะทำ how to แบบที่ใช้อันนี้แต่งนั่นแหละนะ แต่ว่าลบคลิปไปซะก่อนเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ก็คือง่ายกับการแต่งหน้ามากๆเลยนะของของตัวนี้ ทาแค่นี้เราก็เกลี่ยทุกคน มันเป็นแบบอายแชโดว์ที่สวยมาก เนี่ยแล้วก็ติดทนกันน้ำไปเลยนะคะ เหมาะกับวันรีบๆ แต่ว่าอยากสวย แล้วก็ตาดูมีสุขภาพดีเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวมีทำคลิปรีวิวแยกอีกทีเนาะกับการใช้อายแชโดว์ตัวเนี้ย แล้วก็ติดทนกันน้ำด้วยเลิศแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนั่นเองนะคะ ของ U-Star Eyeliner นั่นเองนะคะ เป็นอายไลเนอร์แบบเจลมาแบบแท่งนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะทุกคน อัดคลิปไว้แล้วเหลือตัดลงนะคะทุกคน เออ คือมันเขียนง่ายมากเลยเห็นไหมแล้วก็เขียนทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างได้ด้วย อันนี้มันก็เขียนมา ตาบนนะคะ เขียนง่ายมากเลยแค่จับแค่ปลายทุกคนก็สกิดสกิดลากออกมา ก็ได้หางตาที่ค่อนข้างจะเขียนง่ายด้วย แล้วก็สีสวยด้วย เป็นสีน้ำตาลเข้มที่ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ เขียนได้หลายแบบด้วย ติดทนกันน้ำด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้กันแบบมันถูนะ ตอนที่ถ้าโดนน้ำแล้วถูอะไรเงี้ย มันก็อาจจะค่อยๆหลุดไปนี่เองทุกคนก็พยายามอย่าไปถูมันตอนที่โดนน้ำเลยนะคะ ก็คือสีน้ำตาลเข้มก็คือดีงามมากนี่ตัวนี้ มาสคาร่านะคะก็ต้องยกให้ สอง ตัวนี้เลยนะคะ Sky High จาก Maybelline นะคะ แล้วก็ Glow Pro Glow Mascara ของ Sis to Sis นั่นเองนะคะ ชอบทั้งสองตัวเลยอะทุกคนเอาจริงแต่ว่าที่ปัดมาวันนี้ก็คือ เป็นของ Sky High เนี่ยนะคะ ก็คือตัวนี้จะทำให้ดูหนาดูฟูขึ้น แต่ว่า Sis to Sis จะทำให้ขนตาเรียงสวยขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นกว่า Sky High นี่นะทุกคนก็เลือกตามที่เราชอบได้เลย หรือว่าจะผสมทั้งสองตัวเลยก็ได้คือปัดให้มันยาวก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยเพิ่มความหนาอะไรเงี้ยทุกคนถามว่าติดทนกันน้ำเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัว Sis to Sis นะคะจะค่อยๆโยบลงทุกคนตัว Sky High ก็จะอุ้มชูขนตาเราได้ทั้งวันเลยนั่นเองนะคะ ก็เลือกตามที่จริตที่เราชอบนะทุกคนแต่เนี่ยราคาเพิ่มแพงกว่านิดนึงนั่นเองนะคะทุกคนก็ไปเลือกที่เราชอบกันได้นะคะสำหรับมาสคาร่าเดือนนี้นะคอนซีลเลอร์ของ Intuit นั่นเองนะคะทุกคน True Skin Concealer นั่นเองนะคะเบอร์ศูนย์สองมาทุกคนก็คือเออเป็นอะไรที่ได้มาแบบงงๆ แล้วก็ใช้แล้วก็คือชอบนั่นเองค่ะแล้วเนื้อดีนะคะทุกคน เกลี่ยกับผิวก็คือเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ไม่ทำให้ใต้ตาเราแห้งตกร่องอะไรอย่างนี้เลย ขึ้นชื่อว่า Intuit ก็คือสีชัดติดทนอยู่แล้วนั่นเองนะคะมิวจะชอบมาใช้ที่ใต้ตาทุกคน ถ้าอยากแบบใต้ตาดูตื่นๆอะไรเงี้ย วันนี้ก็ใช้มาเห็นไหม ล็อกเลย แล้วก็ไม่เป็นแห้งๆด้วยนะทุกคน มันแบบเกลี่ยได้แล้วมันก็ทำให้แบบดูแบบ ดูสว่าง ใต้ตาเราดูสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ มิวใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เขามีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะทุกคน แล้วก็เขาจะมีลิปอันเล็กๆด้วย แต่ลิปอะเฉยๆนะคะ แต่ว่าสีไม่ได้ติดทนเท่าไหร่นะ เป็นแบบมันลิป liquid เนื้อน้ำนั่นเองนะ แต่สีเขาก็สวยดีนะทุกคนแบบเหมาะกับการพกไปเติมระหว่างวันอะไรอย่างนี้นะ เพราะเขาอันเล็กมากเลย แล้วก็มาในราคาไม่แพงด้วย ยี่สิบหก บาทเท่านั้นเองนะทุกคนซื้อที่วัตสันนะ แล้วก็มีออนไลน์ด้วยนั่นเองค่ะนิดหน่อยนะ งานลิปนะคะ เริ่มกันที่ลิป matte ก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก for you two harder อี เอส ที สีใหม่นั่นเองนะคะทุกคนชอบสองสีเลย เพราะว่าทั้งสองสีรวมกันแล้วสีสีสวยมากนะคะ เออนะไม่ได้ชอบแค่สีใดสีเดียวนะคะ ชอบที่เขามาผสมกันแล้วก็สีสวยสวยนั่นเองนะคะ สีที่ไม่มีก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เบอร์ ยี่สิบหก นะ ออกสีโทนชมพูแบบบาร์บี้นิดนึงนะคะ แล้วก็สีโทนน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ matte ดีติดทนดีนะคะ แต่ว่าตอนลอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออนะ ถ้าใครชอบแบบลิป matte ก็ลองไปดูตัวนี้ได้ติดทนจริงนะคะ รุ่นใหม่ก็คือจะมีความว่าบางเบากว่ารุ่นเก่านั่นเองนะ แล้วก็มีสีให้เลือกอีก สิบห้า สีนั่นเองนะสำหรับสีรุ่นใหม่นั่นเองนะฉัตรคอสเมติกนั่นเองนะคะทุกคน เออตัวนี้มิวได้มาใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อมันดีนะ แล้วก็สีค่อนข้างที่จะดีด้วย แต่ว่าไม่ได้ติดทนมากเท่าไหร่นะทุกคนก็จะเป็นรุ่นรุ่นที่มาเป็นบอกฝาแดงๆเนี่ยทุกคนมิวชอบสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Deep Mandarin นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นที่ Rich Creamy นั่นเองนะ ก็มันไม่ได้ rich แบบ มันไม่ได้ creamy ขนาดนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนทาแล้วอะปากชุ่มฉ่ำดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชุ่มฉ่ำแบบขนาดลิปกลอสอะไรเงี้ยนะ มันก็อยู่ในระดับที่ชุ่มชื่นกำลังดีนะคะ แล้วก็ลิปสีศูนย์หนึ่งอะทุกคนเหมือนว่าเขามี glitter ด้วยแบบว่า glitter มันเล็กๆ เล็กกว่าโฟร์ทูอะทุกคนมันไม่ได้เห็นว่าเป็นปากกากเพชรขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าตอนขยี้แล้วอะหลังจากขยี้แล้วมันมีความแบบแวววาวเล่นแสงแบบสีทองแบบเกล็ดทองทองนิดๆอะไรนี่เองนะทุกคนลองไปดูกันได้ลองไปสวอตดูนะทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งอะมันมีความแบบแวววาวซ่อนอยู่นะคะสำหรับลิปของน้องฉัตรนั่นเองแล้วก็ทาง่ายสีสวยแล้วก็เข้ากับผิวมิวด้วยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมิวจะทำรีวิวแยกแล้วกันเนาะแล้วก็มีใน how to แบบที่มิวจะแต่งด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้รอติดตามชมนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นใช้แล้วชอบประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะรีวิวแบบย้อนหลังไว้ให้แล้วกันนะเผื่อแบบใครอยากดูรีวิวเต็มๆนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย หวังว่าจะชอบกันนะคะ